อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวรบกวนคุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม ได้ใช้
โอ้โห นี่ไงก็แต่งตัวเป็นผีอย่างงี้ไง เดี๋ยวก็ตายเป็นผีเฝ้ากลางถนนอ่ะ
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่ ไปห้องน้ำดีกว่า เสร็จแล้ว โอปะ
โอ้ ไม่งั้นนี่นะฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนฉันยืนคุยกับผีตลอดเวลา เนี่ย เป็นเรื่องผีท้ายรถแก
นี่พี่สำลีตรงนี้เลยนี่พี่ดูไว้นะแล้วก็เด็กปั๊มสองคนนั้นนี่วันนั้นที่ฉันมาเติมน้ำมันนะเขาเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะขับรถมาเติมน้ำมันนะแล้วใครๆก็เห็นว่าเขาว่าพาผู้หญิงมาด้วย แต่พอถามว่าเขาพาผู้หญิงมาด้วยหรือเปล่าผู้ชายคนนั้นบอกว่าเปล่ามาคนเดียวแล้วตอนที่เขาขับรถเข้ามานะใครๆก็ได้ยินว่าเขาอะเปิดเพลงฝรั่งมา แต่พี่เชื่อไหมพอผู้ชายคนนั้นลงไปเข้าห้องน้ำนะเพลงในรถนะเปลี่ยนจากเพลงฝรั่งเป็นเพลงไทยเดิมเลยอะ
ผู้หญิงคนนี้ รสนิยมแปลกมากเลย ชอบฟังเพลงโบราณด้วย
เด็กปั๊มสองคนนี้นะหวิดมีเรื่องกับเจ้าของรถเพราะเจ้าของรถแต่เขาไม่เชื่อ
ว่าจะเป็นผีเฮีย
ผีบ้าอะไรเด็กเวรนี่ แกมองหน้าฉันสิจะใช่เพื่อนเล่นกันหรือเปล่า คราวหน้าคราวหลังอย่าบ้ามเรื่องผีกับฉันอีกนะงั้นแกสองคนโดนแน่
พอผู้ชายคนนั้นนะขับรถออกไปปุ๊บ ใครๆก็เห็นว่ามีผีสาวตนหนึ่งนั่งอยู่ท้ายรถเขา
อุ้ยแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยกำลังมีเคราะห์อะดิหรือไม่นะก็อาจจะไปทำอะไรบางอย่างกับผีสาวตนนั้นไว้อะเขาก็เลยแบบมาทวงแค้นเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่ พี่สำลีคิดเหมือนฉันเป๊ะเลยนะฉันว่าผีสาวตนนั้นต้องมีอะไรกับผู้ชายคนที่ขับรถมาแน่ๆเลย
แม่ ถ้าเรารู้จักผู้ชายคนนั้นก็ดีนะ
แต่ถึงพี่ไม่รู้จัก ก็ทำความรู้จักได้เพราะว่าฉัน <coughs> จำทะเบียนรถได้
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ว่านะเราไปปรึกษาไอ้ทศดีกว่าเพราะไอ้ทศเนี่ยมันมีสมาธิหก ไอ้ทศเนี่ยมันอาจจะรู้ทุกอย่างก็ได้
ไม่เอาแล้ว ผมไม่ยุ่งเรื่องเกี่ยวกับผีแล้วพี่ แค่ที่เป็นอย่างทุกวันนี้พี่ดาด้าก็ด่าผมทุกวันแล้ว
ไอ้ท็อปแต่ว่าฉันมีทุกอย่างครบเลยนะทั้งรถยนต์คันนั้นทะเบียนรถคันนั้น
ใช่ใช่ไอ้ทศแกช่วยดูหน่อยนะวะ
ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่ง
นี่ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
ทำงานครับทำงานของพี่ครับพี่ดา
อู้น่ะสิ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ได้อู้เลยนะคะพี่ดาค่ะคือว่าลี่แค่เอาเรื่องผีมาเล่าให้ทศฟังนะคะ
ฮะ เรื่องผีเหรอครับ
ค่ะ
เอ้าทำไมแกต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยล่ะไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ
โอ้ผมไม่กลัวหรอกพี่ผีที่ไหนมีจริงในโลกแล้ว
ฉันเห็นคนพูดอย่างเงี้ยวิ่งจ้นก่อนคนแรกเลย ตามสบายนะจ๊ะนี่งานที่สั่งต้องเสร็จพรุ่งนี้นะ
ครับ เห็นขนาดนี้แล้ว คงไม่ชวนฉันไปล่าท้าผีนะพี่
ไม่ต้องมาทำหน้าละห้อยเลยพี่ไม่มีเงินให้ยืมละหนี้เก่าแกยังไม่คืนฉันเลย
โอ้พี่ดานี่ผมไม่ได้มายืมเงินพี่นะ คือว่าผมมีเรื่องปรึกษาหน่อยอะ
เรื่องอะไร
พี่ดาทำหนังสือเกี่ยวเรื่องผีๆอะพี่ดาพอจะรู้จักหมอผีหรือว่าคนทรงเจ้าเข้าทรงบ้างไหมพี่
เฮ้ย วันนี้มาแปลกปกติแกไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอแกเคยเยาะเย้ยฉันว่าฉันทำเรื่องอะไรเป็นยาอ่อนไง
โถพี่มันก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่สนใจหรอกนะ
แล้วใครสนใจ
เพื่อนผมมาสิพี่ เพื่อนผมมันเจอผีท้ายรถอะพี่
เจอผีท้ายรถ
พี่ดาจะเดินหนีทำไมอะแล้วทำไมไม่ฟังผมก่อนเนี่ย
ฟังจะได้ฟังพร้อมๆกันไง
เดี๋ยวพี่ดาพี่ดาพี่ดาเดี๋ยว
นี่พวกเราเพื่อนว่าสันน่ะเขาเจอผีท้ายรถ
ผีท้ายรถ
ผีท้ายรถ เล่าให้คนอื่นเขาฟังทำไมอะพี่
นี่ก็ต้องเล่าหลายรอบสี่เที่ยวไงแล้วฟังหลายๆคนก็อบอุ่นดี
คุณวสันต์คะเพื่อนคุณวสันต์เจอผีท้ายรถเหรอคะ ว่าไงคะคุณวสันต์เพื่อนคุณวสันต์เจอผีท้ายรถเหรอคะ เหมือนเด็กปั๊มที่นี่รู้จักเลยค่ะเขาก็บอกว่าเขาเจอผีท้ายรถเหมือนกัน
นี่ครับผมก็เลยมาหาไอ้ทศเนี่ยเพื่อช่วยดูให้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ รถคันนั้นแล้วก็คนคนนั้นหรือเปล่า
ทำไมต้องมีด้วย
คือการที่ดวงวิญญาณจะไปติดตามใครสักคนเนี่ยครับคุณวสันต์แสดงว่าเขาต้องเคยทำบุญหรือไม่ก็ทำกรรมร่วมกันมาครับ
ใช่ค่ะคุณวสันต์ปกตินะคะการที่ผีจะปรากฏตัวให้เราเห็นเนี่ยมีอยู่2ประการด้วยกันค่ะคือ1ขอให้เราช่วยกับ2ตามมาเพื่อล้างแค้นค่ะ
เฮ้ย ผี ผีเฮ้ยช่วยด้วย อย่าเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเว้ย
สาร สาร
เฮ้ย
สาร
เอาเปล่าพี่ดาคือว่า ผมเจ็บคอสงสัยเมื่อคืนคงนอนตกหมอนนะพี่
โอ้ยโล่งอกผมไม่รู้คุณวสันต์โดนผีเข้า
อ้าวแล้วทำไมต้องเข้าผมด้วยผมไม่ได้มีอะไรกับผีนี่
แต่จริงๆนะพี่คุณวสันต์ครับ ผีเนี่ยไม่ทำอะไรใครสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกครับอย่างที่เมื่อกี้เชอรี่พูดอะถูกต้องเลย มีอยู่สองอย่างครับผีอะคือมาขอความช่วยเหลือหรือไม่ก็ มาล้างแค้น
นี่ถ้ามันมาในรูปแบบความน่ากลัวหลอกหลอนเหมือนผีไทยรถพี่ว่านะต้องมาเอาคืนหรือมาแก้แค้นแน่นอนเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะพี่ดานะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำรายการเนี่ยเวลาใครเจอจะๆแบบนี้นะแสดงว่าต้องมีกรรมกับผีทุกทีเลยครับ
คุณวสันต์คะ รีบจำทะเบียนรถคันนั้นได้ด้วยนะคะวันนี้ก็เอามาด้วยจะให้พจน์ใช้สัมผัสที่6ตรวจดูให้หน่อยว่าเจ้าของรถคันนั้นกับผีตนนั้นมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
คุณวสันต์พอจำทะเบียนรถเพื่อนของคุณได้ไหมครับเผื่อจะเป็นคนเดียวกัน
ใช่แล้วเผื่อมีอะไรอ่ะจะได้บอกเขาทันไง
ผมจำไม่ได้หรอกครับ
ลองดูนี่ครับทะเบียนรถคันนี้พอจะคุ้นๆไหม
พี่ดาผมกลับก่อนนะคือว่าผมมีธุระด่วนนะ
เอาสารเดี๋ยวก่อนสิแล้วแกไม่เอาเครื่องรางของขลังแล้วก็ไอ้เบอร์หมอผีทรงเจ้าเข้าทรงแกไม่เอาเหรอ
ไม่เอาแล้วพี่มันเป็นแค่เรื่องไร้สาระเดี๋ยวไว้เพื่อนผมหาเองก็แล้วกัน ฉันไม่ยอมให้พวกแกรู้ความลับของฉันเป็นอันขาด
มีอะไรให้รับใช้ครับพี่
ไอ้น้อง มีทะเบียนขายหรือเปล่า
จะมีได้ไงพี่ที่นี่ไม่ใช่ขนส่งนะครับไม่มีหรอก
มีอะไรอัน
ก็คุณคนเนี้ยเขามาขอซื้อป้ายทะเบียนรถอ่ะแต่ผมบอกไปว่าไม่มีอ่ะ
มีสิถ้ามันจะไม่มี
เอา
แต่ว่า แพงหน่อยนะคุณ
แพงเท่าไหร่ฉันก็ซื้อ
เอาไปติดไป
แต่นี่มันทะเบียนปลอมนะเตี่ยมันผิดกฎหมายนะ
ไม่ใช่เรื่องของเรา เอาไปติดไป
เขาอาจจะไปทำอะไรผิดมาก็ได้อะเตี่ย
มันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราอีกแหละ เอาไปติดไป
ได้ เรียบร้อยครับพี่
ขอบใจมากน้องอ่ะนี่พี่ให้พิเศษ
ขอบคุณครับแต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าผมแค่ทำตามหน้าที่
ไม่เอาก็ยาวดีไม่เปลือง จบเรื่องสักที
มาอีหลอบแบบเนี้ยต้องไปทำเรื่องเร็วๆมาแน่ๆ
จองล้าง จองผลาญ พวกแกทุกชาติไป
ไม่จริง ผีไม่มีจริงในโลกนี้หรอกเว้ย อย่างงั้นคนตายก็ต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องความยุติธรรมหมดแล้วสิวะ
ฉันจะจองล้างจองผลาญพวกแกทุกชาติไป ฉันจะจองล้างจองผลาญพวกแกทุกชาติไป
ฉันไม่กลัวกันแล้วเว้ย เฮียน